สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเซลโจ้นะฮะกับช่วงรายการอยากรีวิวนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับรถ Space Cab นะฮะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเกรด L นะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าคันนี้เนี่ยมีตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นสไตล์แบบเรียบๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับในส่วนของเกรด L เนี่ยนะครับ ความสวยงามเบื้องต้นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจริงๆไฟมันจะเป็น LED นะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบสไตล์ประมาณนี้นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการรีวิวเกรด S ไปเนี่ยก็คือไฟจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะตัวนี้ก็จะมีความคมความสวยมากขึ้นนะครับ เนาะในส่วนคันนี้นะครับก็จะมีการใส่ล้อแม็กนะฮะก็จะเป็น สีนะฮะขัดเงาแบบนี้นะครับขอบ 18สำหรับคันนี้เนี่ยลูกค้า request ยางอยู่ที่ 245/45 นะครับก็คือเขาเรียกเป็นยางแก้มเตี้ยนะครับก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับมีความโฉบเฉี่ยวมีความบางมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นสไตล์ลูกค้านะครับการโหลดนะครับตรงนี้จะอยู่ที่ด้านหน้า 2 นิ้วแล้วก็ด้านหลัง 3 นิ้วนะฮะตามสูตรตามสเปคปกตินะครับผมที่มีการโหลดกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวล้อหลังนิดนึงนะครับ ตัวล้อหลังนะฮะตัวนี้ off นะฮะของช่วงขอบแม็กลึกเนี่ยนะฮะตัวนี้อยู่ 10.5 นะครับซึ่งมันจะทำให้ล้อเนี่ยจะล้นออกมานิดนึงประมาณสักเกือบเกือบ2 นิ้วได้นะฮะ ก็อันนี้เป็นสเปคที่ลูกค้า request เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยหรือพี่ๆท่านไหนชอบที่แบบไม่ได้ล้นนะฮะก็อาจจะเป็น ลดสเปคล้อลงไปนะอาจจะเป็น off สักประมาณ 9.5 อย่างนี้ก็ได้นะสำหรับตัวนี้มัน 10.5 นะครับความกว้างมันก็เลยจะเยอะขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าเราเป็นสัก 8.5 หรือ 9.5 เนี่ยมันก็จะแคบลงนะครับมันก็จะอยู่ในซุ้มได้หรือเกินไม่เยอะประมาณสักนิ้วหนึ่งประมาณนี้นะครับอันนี้คือชอบแบบไหน request ได้เลยนะครับคือเราสามารถจัดให้ตามสเปคลูกค้าได้เลยนะครับ โอเคสำหรับในช่วงเกรด L นะครับสิ่งที่ มีเพิ่มเติมขึ้นมาจากเกรด S นะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับก็จะเป็น LED เหมือนกันนะครับ3ชั้นแบบนี้นะครับและมาพร้อมกันชนท้ายด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบกันชนท้ายอยากถอดออกนะฮะใส่เป็น ตัวค้ำท้ายก็ได้นะครับก็เรามีบริการติดตั้งให้นะครับกันชนท้ายเราก็คืนวางท้ายกระบะไปให้นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสำหรับมีหลายๆท่าน request มาที่เคยคุยกันแล้วไม่ชอบอย่างเงี้ยนะฮะคือเราก็ถอดวางท้ายท่านเอาไปเก็บที่บ้านนะครับที่เหลือผมก็ใส่ตัวค้ำท้ายไปให้เพิ่มเติมนะฮะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าใครชอบก็ตัวนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยว พาไปดูข้างในกันนิดนึงแล้วกัน ในส่วนตัวเกรด L นะข้างในพวกแผงข้างประตูหรือคอนโซลก็จะเป็น two-tone แล้วนะฮะคือเป็นมีการเล่นสีแล้วนะพวกนี้นะครับ ออปชั่นต่างๆก็จะ ใกล้เคียงกับตัว S เลยนะครับเบาะผ้าพรีเมียมนะครับแบบนี้ โอเค ก็สำหรับคันนี้นะครับ ก็จะมีการตกแต่งประมาณนี้นะครับ ก็คือลูกค้าไม่ได้เน้นแบบตกแต่งอะไรเยอะนะก็คือออกแค่พอสวยงามจัดทรงเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับรถ Space Cab เกรด L นะครับเกียร์ธรรมดานะครับตกแต่งแบบนี้นะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับ สามารถซื้อได้ทุกอาชีพนะฮะมีเครดิตแบบไหนทักเข้ามาปรึกษากับทางเราได้นะครับ มีความกังวลด้านใดนะฮะปรึกษากับทางเราได้นะครับ และใน EP หน้านะครับ อยากให้ผมมารีวิวรถรุ่นไหนหรืออยากเห็นรถ Isuzu รุ่นไหนนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ